พิมาสถีอมตะอินฟินิตี้นะ จะมากินปลากระป๋อง แล้วก็ไข่เจียว ไก่ทอด อภิมาเศรษฐีคนนี้ก็คือเชียร์นั่นเอง แถมได้แฟนขยันอีกนะสิทุกคน นี่มีขนม จะกินอะไรก่อน ทานก็คงให้กินข้าวก่อนแน่เลยเอ้ย มีน้ำจิ้มด้วยเว้ย
กัดก้นมันเลย
แต่ก้นเดี๋ยวมันเลอะ ฟัน นี่
ไม่มีกระเทียม กระเทียมหมด
ใครตอบแล้วปุ๊บปุ๊บ ข้างบนนะ แต่น้ำจิ้มเขาจืดมากเลย อันนี้แค่กินผัด กะเพราปลากระป๋องทุกคน แล้วก็ไข่เจียว ตอนทำให้กินกี่ฟองเหรอจ๊ะ
สี่ค่ะ
สี่เลยเหรอโหสี่ฟองทุกคน แล้วก็แกงเขียวหวาน ขออนุญาตจ้ะ
ร้อน
นี่วันนี้แกงเขียวหวาน วันนี้อาหารไทยนะ แกงเขียวหวานถ้าในเต็ม10ชอบแล้วก็อยู่เฉยๆแกงเขียวหวาน มีให้กินก็กิน ถ้าไม่มีก็ไม่กิน
แต่หิวก็ต้องกินอ่ะ
ข้าวเต็มจานเลยทุกคน
อย่างนี้แหละเมื่อวานเฮ้ยเราจะกินหมดเปล่า
หมดแน่นอนวันนี้ วันนี้หิวจัด ข้าววันเชียร์ทุกคน เพิ่งจะได้กินหิวมากเลย วันนี้ไปล้างเครื่องซักผ้า เพื่อนๆคงเห็นใน YouTube แล้วใช่ไหม เจอ ไม่ใช่แค่ในไลฟ์สดนะ อันนั้นยังไม่พอ ไลฟ์สดดับไปเพราะเครื่องร้อน ต้องคว่ำเครื่องถอดมอเตอร์เดน ถอดข้างล่างอีก ใส่ที่กันหนูอีก หลายขั้นตอน เนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาทุกคน กลับมา
เพื่อเวลาครึ่งวัน
ใช้ล้าง3เครื่องนี้โห ถ้ามันไม่ต้องเกี่ยวกับไอ้นั่นอะ มอเตอร์เดนมันไม่อุดตันมากก็โอเค ถ้าล้างบ่อยๆไม่เป็นไร นานๆทีล้างหายแน่ หลายคนคง give up ยอมแพ้ก่อนแล้วก็จ้างช่างนะ
อันนี้เราเอามายี่ห้ออะไรไม่รู้
เราไม่เคยจ้างช่างล้างเครื่องซักผ้าเลยเราล้างได้เลย ฮะ
ปลากระป๋อง
อร่อยดีนะ
หรอ
วันนี้กินไข่เจียวก็แกงเขียวหวานทุกคน อะไรอย่างงี้ กินกัน หิว กินเสร็จว่าจะไปออกกำลังกาย ต่อ วันนี้ถือว่าได้พักผ่อนแล้ว เฮ้ยเอากระดูกมาหน่อยครับ ตรงนี้ใส่ปะ หัวใส่ไง
กระดูกอะไรอ่ะ
เศษกระดูก
กระดูกอะไร
ไม่รู้กระดูกไก่อะ
ไก่ไม่มีกระดูกนะ
มันมีไม่รู้สิข้ออะไรสักอย่างแต่เชฟไม่ได้ตักแกงเขียวหวานนะ
อ๋อ
ราดน้ำจิ้ม สวัสดีครับทุกคน มากินข้าวกัน ก็ถือว่าเชียร์กินในวันน่ะงานที่กินได้ครึ่งจาน อืม อร่อยใช่ไหม กระดูก
กระดูกปลา
กินได้เหรอ
โอ้
แต่ก็กินได้อะ แต่ว่า มันก็กินได้ ไข่เจียวร้อนๆ
ปลากระป๋อง มันก็แบบ ปลาปกติเวลา ไอ้เครื่องอบปิดฝาทำไมมันนิ่มๆมันเลย
เออ
ไปใส่ซอสอ่ะ
แล้วเธอเคยเห็นเขาทำไม่ใช่เหรอ
ก็เรานั่นแหละเคยทำ
แล้วตอนแรกมันแข็งไหม
ก็ปลาปกติแข็ง
ไอ้ที่เป็นก้างเหรอ
เออเหม็นคงเหม็นคาวปกติ
เออแล้วกินก็ติดคออีก
แต่เขาตัดหัว กี่ตัวถึงจะกระป๋องหนึ่งคะๆกันไปอะไรเงี้ยดูน้ำหนัก
อืม
ตอนใส่มันก็เหม็นคาวปกติอ่ะ พอใส่ซอสอะไรปิดฟงปิดฝากินอร่อยนี่มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้
เหรอ
เป็นเพราะน้ำซอส น้ำซอสแล้วก็เขาเอาไปอบปะ
อืมฆ่าเชื้อ ปรุงรสแต่งกลิ่นสีอะ กลิ่นสังเคราะห์ ข้างไว้ของพวกเราทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมาก กินแบบ ธรรมดาธรรมดาทุกคน แต่ว่าเป็นวันที่มีความสุขแล้วก็อร่อยมาก ก็ต้องนั่งย่อยก่อน เชื่อจะไลฟ์สดเดี๋ยวดูสักแป๊บ
ก็เปิดพัดลมไง
ทำพัดลมแล้วก็
ที่ช่วยเรายกโต๊ะ
ค่อยการยกโต๊ะ
แป๊บเดียว
แล้วก็ทำตัวรับนับเหรียญแล้ว
แต่มันน่าจะเอาเปิดทั้ง
พ่อให้เอามาแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว มันน่าจะเปิดทางห้องแม่มันถึงจะมาได้ทางห้องทางพ่อมันแคบๆ
ก็
แล้วก็ผ่านมาทางนี้
งอม อ้าวทำไมไม่
กินเลือด
กินเข้าไปหมด
กินอย่างนี้อร่อย
เหรอ
มันหิวมากมันกินได้ไม่มาก
เหรอ
หิวจัดไง
อ๋อ หิวจัดตันบอกหิวจัด สวัสดีครับทุกคน กินข้าวกัน
ก็ตั้งแต่เช้าข้าวเหนียวห่อเดียวยังไม่หมดเลยข้าวเหนียว
อ๋อ แล้วหิวไหม
ก็หิวหิว
เออตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้แหละหิวเมื่อเช้าไม่หิว
อิ่มแล้ว ไม่ตอนนี้หายหิวยัง
อิ่มแล้ว
อ๋อ กิน กินเยอะๆจะได้มีพลัง ถ้ามีพลัง
จะได้ร้องเพลงไว้
อืม เออก็ถูกของเธอ
น่า
<laughs>
นู่นเลยทุ่งนา
เหรอ
เออนั่งลง
จริงเหรอเออเออ
เออ เอาไอโอเลี้ยงและไอความรักไปนั่ง
น่าสนใจ ร้องเพลงกลางทุ่งนาเลย
เออ
อืมก็จะตีกลางหน่อย
ก็ไปตีสิตีเสร็จแล้วก็ร้อง
โอเค
มันตีได้ใน ไอ้นี่พื้นมันไม่แข็งแล้วฝนมันตกมันนิ่มแล้ว
มีบอกไม่กลัวหรอก แต่มันไม่ค่อยมีที่วิ่งอะดินาพื้นนามันตะปุ่มตะป่ำ
เชือกก็พอเลยโอ้โหวิ่งยังก็3 รอบ ก็3 รอบเสร็จเอ๊ทุกคนเราจะมาไอ้นี่กันแล้วเออ นั่งคุยพักก็ตีลังกา
แต่ว่านั่งสมาธิ
เออก็อยู่แค่นั้น
อะไรติดปาก
ยาเลือด
เลือดติดปาก
เขาจะได้รู้ว่ากินเลือดมา เลือดไก่อร่อย
ไม่ใช่กระเทียมนะ
ไอ้เนี่ยพัดลมว่าจะเย็นปะ
เหรอ
ดีๆทำดีๆจะกลัวอะไร
มันเสียว
ตัวก็ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อกลัวมีด
อ่ะกลัวที่ไหนอะไม่กลัว
ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
มัน เลือดมันตกมือ
แหม ที่สาวไม่เห็นจะกลัวอย่างนี้เลย
อืมไม่กลัว
วิ่งเข้าหาเลยทีมีดนี่ยังไม่ได้โดนเลยสะบัด
ไหนสะบัดไหน เป็น
ที่สาวอยู่ในซอกในรูมีหมด เห็นหมด
อ่ะ กินข้าวมื้อนี้ก็พอแล้วทุกคนวันนี้ กินแค่สองมื้อต่อวัน
เดี๋ยวเรากินอีกตอนดึก น่าจะหิว
อืม
เอาโต๊ะมาจัดที่เดี๋ยวค่อยไลฟ์สด ไลฟ์สดหาของขวัญดีกว่า
อืมอร่อย แกงเขียวหวานก็ไม่ได้กินอ่ะ
มีแต่ไก่นั่นเนี่ยไม่มีอะไร อ่ะ อะไรอีกสะบัดก้นอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ กำลังคิดอยู่ว่าจะกินดีหรือไม่กิน
มันกินข้าวขนมจีนอร่อยนั่นน่ะ
<laughs> จะได้กินแกงเขียวหวานแล้ว ร้อยวันพันปีจะได้กิน
เชียวไม่กินอาหารไทยกินอาหารลาว
ชิมก่อน อืมได้อยู่ อืม ได้ แต่มันเป็นกะทิไง
กินอย่างนั้นมันก็เลี่ยนที่กินไก่สิ ใครจะกินอย่างนั้นอ่ะ อันนี้มันทำสำหรับกินกับขนมจีนแต่เราซื้อมากินกับข้าว
อันนี้ตาลไม่ได้ทำนะอันนี้ตาลซื้อมาตาลทำอันนี้ให้เชียร์ ผัด กะเพราปลากระป๋อง แล้วก็ มีอันนี้
ไข่เจียว
ไข่เจียว ไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้านะ
ไข่ลูกเขย
ไม่
เนี่ยไข่ลูกเขย
ไม่เชื่อ
อ่ะก็เนี่ยถามทุกคนอยู่ว่าไข่ลูกเขย
อืมมันต้อง30 คน
เอาไข่เทียนนั่นแหละมาทอดไข่ลูกเขย
อืม
ไหนบอกกะทิกลัวอ้วนพอแล้วไม่ต้องกิน
พอวันยังไง
เออ
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาพอเห็นแล้วกินเย็นเดี๋ยวก็กินดีไม่กินนะ เฮ้ยเราว่ากินดีกว่าเดี๋ยวหิว
เพราะว่าเราเริ่มอยากเข้าห้องน้ำอะ
นะ
มันเริ่มปวดท้องเข้าส้วมอะ แต่รสผัดกะเพรานี่กินทุกวันเลยนะอันนี้นาน ปีหนึ่งจะกินครั้งหนึ่งเนาะ กันข้าวหวาน
ทำไมนี่
ขอได้คำนะ
น่า กินแล้ว
ติดใจ
กินตอนเย็น
โอ้ย อิ่มไหมทุกคน ผ่า
ตัดได้ยังอ่ะ
ตัดได้เลย
เนี่ย
นี่วันนี้ตาลจะมาเปิดตู้เย็นโชว์ ไม่ใช่ตู้เย็นเป็นพัดลมไอเย็น
พัดลม เมื่อคืนฝนตกสะใจมากเลยตึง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 
ได้ยินด้วยเหรอ ของผมสิ
ทุกคน เราไม่ได้สนใจพัดลมนะเราสนใจคือกล่องเอาไปขาย
ไหนโชว์หน่อยของอะไร
นี่กล่องโฟม โอ้ย ออกมาอย่างนี้จะยกยังไง
เออ
เอ้ยเชียร์ดึงกล่องไง
โอ้ยยิ่งอิ่มอยู่
อ้าวดึงแค่กล่องเปล่า จะนั่งทำไมอ่ะ
ฮะ
จะนั่งทำไม
ยืนหรือว่าอะไร
ยืนนี่แหละ ดึงกล่องออกอันนี้ก็ยกเดี๋ยวเราดึงเอง
เออ ไม่ก็เธอต้องไม่เอามือใส่ไปเออก็ง่ายอะเอามือใส่
อ้าวเขาไม่ได้ไอ้นี่ข้างล่างเหรอ
ฮะ
เราก็นึกว่าเขาปิดข้างล่างไว้ไง
เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เออเอาไว้นี่
เออไว้เตียงกลางนะ
จะเอา ไม่เอาไอ้ก็ตีลังกาทำอะไรกัน
แต่ไว้ทำอะไร
ตี เอาไว้
แหม
มีประโยชน์อะ
ชอบ
ตีลังกาตีลังกาดูน้ำหนักตัวเอง60อันนี้เท่าไหร่
โอ้ กินอิ่มเลยอะทุกคน รูปท้องนี่อยากจะเข้าห้องน้ำไป มาแล้วทุกคนนี่ ของไม่แกะกล่อง ดูซิว่าจะใช้ได้ป่ะ ว่าให้มาเนี่ย
ไหนอะ
หรือว่าเขาไม่ได้ให้มา มันมีอยู่อีกว่าแต่ยกนะ
ยกไปไหนอะ
ยกลงข้างล่างจากโฟมนะ
เหรอ
เออ นี่ไง
เยอะ
ไม่มาสองอัน เบาเนาะ
อันนี้มันออกมาทางนี้เหรอลมทางนี้ทางหน้า
นี่ไงอันเนี้ยคือว่า ให้เธอเอาไปใส่น้ำ
เออ
เออพอใส่น้ำเสร็จก็เอาไปแช่เย็นให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วเธอก็เอามาใส่
เออ
เออ
ใส่ในตู้น้ำแข็งก่อนได้ปะ
ได้
เออจะได้เย็น
นี่เราได้มาสองซองก่อน นี่ไง โอ้ขอให้มีอีก
สี่อันเลย
เออ
ก็เอานี่มาใช้สองอันแล้วก็เอานั่นมาสองอันนี้อะไรอะกอง
นี่ป่ะใส่ไว้ตรงนี้ป่ะ เออ คู่มือการใช้งาน ว่าใช้ไงนะครับ คู่มือใช้งาน ฝาปิด อันนี้คือฝาปิด เชฟไม่เคยใช้เลยทุกคน อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่จะได้มาใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ นะครับ มันใช้งานยังไงก็ไม่รู้ โอ้ตอนนี้อิ่มอยู่ทุกคน ต้องดึง อ่ะ ถึงจะเห็นซิกแพค ถ้าไม่ดึง ยังไม่เห็น
ลายอย่างนี้ก็ยังสนใจที่คงที่แขก
บอกว่าใช้งานยังไง ขา ตาข่ายป้องกันฝุ่น ถังเก็บ ขอให้พลังจงอยู่ ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับท่านนะครับ บ๊ายบายวันนี้ See you again. May power be with you.